สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอบและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายนของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองค่ะ ในส่วนของการเปิดไพ่ทำนายดวงในเดือนนี้นะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สำรับด้วยกันนะคะ ในการทำนายเนาะ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นจาก ภาพรวมก่อนนะคะว่าภาพรวมดวงชะตาของเพื่อนๆในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะเริ่มจากอันนี้นะคะสำหรับนี้จะเป็น Angel Answer นะคะ ก็จะเปิดทั้งหมดสามใบเนาะเพื่อดูว่าภาพรวมนะคะในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน ใบแรกนะคะเป็นนี่ success ว้าวความสำเร็จนะคะ หรือว่าสิ่งใดที่กำลังคิดหวังเอาไว้ หรือว่าวางแผนเอาไว้ก็มีโอกาสจะสำเร็จในเดือนนี้นั่นเอง ใบต่อไปนะคะ ใบที่สอง ดูกัน โอ้ ไพ่บอกว่า in the near future นะคะ นั่นแปลว่าความสำเร็จนี้เนี่ย มันอาจจะกำลังใกล้เข้ามาถึงแล้วนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะ เออ บางทีอาจจะหมายถึงว่าในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะมีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นกับชีวิตเพื่อนๆก็ได้นะ อืม มาดูกันในส่วนของใบที่สามกันบ้างนะคะ เป็น oh no อืม เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะว่า no ใบนี้เนี่ย no แบบหนักแน่นด้วยนะ ไม่เนี่ย มันหมายถึงในเรื่องใด จริงๆมันอาจจะหมายถึงใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ความรู้สึกอะ ประมาณว่าแบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าอนาคตอันใกล้จะเกิดขึ้นจริงหรอ แบบเหมือนอารมณ์เหมือนไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ย คือไพ่อะเขาอาจจะขึ้นมาบอกก็ได้ว่า เฮ้ย อย่าไปคิดมาก หรืออย่าไปแบบคิดกังวลก่อนอะไรอย่างเงี้ย ความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันใกล้เข้ามาถึงแล้วก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงให้เราอะค่ะ เซโนให้กับสิ่งที่มันไม่ดี พลังงานลบๆ หรืออะไรที่มันแบบ ไม่นำพาให้ชีวิตเราอะ ไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จก็ได้ เออ อาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้นะ อืม อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่นะคะ ก็จะเป็นสำรับนี้เนาะเป็น เจ็ดสิบแปด Stories Tarot นะคะ มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆบ้างในเดือนนี้นะคะก็จะเปิดเป็นภาพรวมพื้นชะตาก่อนนะ มาดูกัน ใบแรกนะคะเป็น Temperance นะคะอ่ะก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงเนาะบางคนอาจจะหมายถึงการย้ายที่อยู่อาศัย การย้ายงานเออหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเพื่อนๆนะคะ ว้าว ตามมาด้วย The Lovers นะคะโอ้และอันนี้เป็น Judgment นะคะโอ้นี่ไพ่ Major Arcana ขึ้นสามใบเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมี Major Arcana ใบอื่นออกมาอีกไหมนะคะ ตามมาด้วยราชาไม้นะคะหกเหรียญนะคะโอ้อาจจะหมายถึงการแบบ มีการได้ทำบุญทำทานหรือได้ร่วมทำกิจกรรมหรือได้ร่วมทำอะไรกับคนรักก็ได้นะเออโอ้ The Star เอ้ยเป็นใบที่สี่เออแสดงว่าเดือนนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเพื่อนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะค่อนข้างแบบเข้มข้นนะเออแบบมีความหนักแน่นที่จะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตามมาด้วยหนึ่งถ้วยนะคะอ่าสองไม้นะคะอืมสองดาบค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เป็นเจ็ดเหรียญนะคะอุ้ยเอาจริงเดือนนี้ไพ่ดีนะไพ่แบบไปในทางเชิงบวกแทบจะทุกใบเลยอะเออจริงๆคือมันไปไปในเชิงบวกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำเราก็เลยมองว่าเดือนนี้ค่ะน่าจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างแฮปปี้นะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนอะเออเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดหนึ่งไพ่ว่างเอียงไหมเอ่ยน่าจะเห็นกันชัดนะใช่ไหมอืมก็ด้วยความที่ตัวไพ่ที่เป็นตัวตนของเพื่อนในเดือนนี้นะคะคือเป็น Temperance เนาะอย่างที่บอกไปว่าเดือนนี้มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างอาจจะหมายถึงในเรื่องของการแบบรีโนเวทบ้านรีโนเวทห้องการย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงานก็ได้หรือมีการแบบปรับปรุงปรับเปลี่ยนนิสัยอะไรบางอย่างของตัวเราก็ได้เออหรืออย่างบางคนนะคะอาจจะหมายถึงการที่แบบเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวหรือ <coughs> ขออภัยค่ะหรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้แบบรู้สึกว่าโง่เฮงแล้วมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นไปได้เหมือนกันนะบางคนอาจจะหมายถึงการที่แบบเอ่อไปติดต่อพูดคุยกับซินแสก็ได้ค่ะเออเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนดีลมาเพื่อแบบเออดูหน่อยว่าถ้าปรับเปลี่ยนห้องหรือรีโนเวทบ้านทรงนี้อย่างนั้นอย่างนี้หรือปรับเปลี่ยนอะไรประมาณไหนที่จะทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งเรามองว่าการเปลี่ยนอันเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่ดีนะอืม มันจะนำนำพาหรือว่าทำให้ชีวิตของเพื่อนๆค่ะแบบดีขึ้นอ่ะเออ แล้วก็จากอารมณ์หน้าไพ่ตรงนี้ค่ะไพ่เนี่ยขึ้นมาบอกว่าถ้าในเดือนนี้เพื่อนๆเนี่ยแบบทำสิ่งดีๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบการทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระหรือแม้แต่ในเรื่องของการแบบว่าให้ความช่วยเหลือคนอื่นนะคะสิ่งดีๆเหล่านี้มันก็จะเป็นเสบียงบุญเนาะแล้วก็มันน่าจะตอบ เขาเรียกนะให้ผลตอบแทนนะคะกับเพื่อนๆ ในเดือนนี้เลยด้วยเออนะก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้ามีใครมาขอความช่วยเหลืออะไรที่เราพอจะช่วยเหลือเขาได้ค่ะก็ ให้ความช่วยเหลือเขาไปนั่นเองนะเรามองว่าตรงนี้เนี่ยผลบุญมันก็จะหนุนนำทำให้ชีวิตของเพื่อนๆดีขึ้นนั่นเองเอ่อ บางคนบางคนอาจจะหมายถึงการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับแบบอย่างคนมีคนรักแล้วหรือว่ามีครอบครัวแล้วอะค่ะอาจจะหมายถึงการที่แบบ เอ่อให้โอกาสคนรักได้ปรับปรุงตัวหรืออาจจะหมายถึงให้โอกาสตัวเองอะค่ะได้ได้ทำอะไรดีๆเอ่อเพื่อคนรักบ้างอะไรประมาณเนี้ยก็ได้บางคู่บางคนอาจจะแบบที่ผ่านมามีเรื่องมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้หันหน้าเข้ามาคุยกันได้แบบเหมือนปรับจูนกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนั่นเองนะ อืม เอ่อนอกจากนี้ค่ะยังยังมองเห็นถึงคนที่อ่าบางคนนะที่ถ้าทำงานเป็นสายแบบ เอ่อออนไลน์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นแบบ เพื่อ TikToker อะไรประมาณเนี้ยเออเรามองว่าเดือนนี้ค่ะ ก็ถ้า พยายามเขาเรียกว่าอะไรเดียปรับปรุงปรับเปลี่ยนในส่วนของการนำเสนอแบบพวกคอนเทนต์ที่มันมันดูแบบให้ทันสมัยมากขึ้นดูเข้าถึง กลุ่มเป้าหมายของเราให้แบบตรงจุดมากขึ้นนะตรงนี้มันก็จะทำให้มีผู้ติดตามเราได้เยอะยิ่งขึ้นด้วยนะอืมบางคนก็จะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือลองแบบเอ่อปรับ พวก มุมกล้องเออหรือสถานที่ที่แบบว่าอัดคลิปวิดีโออะไรประมาณเนี้ยก็ได้นะเออลองเปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปมุมนั้นมุมนี้ดูอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะทำให้ให้ผู้ชมเนี่ยเขาไม่รู้สึกว่าแบบเออมันจำเจอะไรเงี้ยดูแบบมีอะไรที่ดูน่าดึงดูดน่าสนใจอะไรประมาณเนี้ยนะอืม เอ่อสิ่งที่ต้องระวัง ในเดือนนี้อย่างแรกที่เห็นนะนะคะก็คืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบน้ำในบ้านเออบางคนท่อประปาแตกมีปัญหาเรื่องท่อน้ำเอ่อก๊อกน้ำเสียหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับน้ำอ่ะเออมันอาจจะมีปัญหาได้พวกระบบน้ำนะคะก็อาจจะต้องดูนิดนึงเออ Temperance ตรงนี้อาจจะหมายถึงแบบ ถึงเวลาแล้วนะที่เราต้องไปซ่อมแซมมันอะไรเงี้ยเอออย่างบางบ้านบางคนอาจจะแบบว่ามีปัญหามาอยู่แล้วก็เดือนนี้ค่ะก็ควรที่จะซ่อมแซมทำให้มันดีขึ้นนั่นเองนะไม่งั้นถ้าปล่อยทิ้งไว้มีความรู้สึกว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เสีย เสียน้อย เสียยาก เสียมาก เสียง่ายใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่นะ เออ อะไรประมาณนี้ค่ะ นะ ก็ถ้า ถ้าสามารถทำได้ซ่อมแซมได้ก็รีบทำเลย นั่นเองนะ อืม เออ มีอะไรอีก มีอะไรอีก อ๋อ เรามองว่าเดือนนี้ค่ะ คนที่มีคนรักแล้ว หรือว่ามีครอบครัวแล้วอะเนาะ ก็คนรักจะมีบทบาทเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆมากขึ้น หรือถ้าเป็นคนโสดอะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนรัก ซึ่งคนคนนี้เนี่ย จะเป็นคนที่เหมือนเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเราในบางเรื่องบางอย่างเลยนะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาอะไรเงี้ยเนาะ ว่าแบบ เออ เขาโอเคไหม หรือว่า เขาเรียกว่าอะไร นิสัย ทัศนคติ อะไรใดๆอะไรเงี้ย มีการแบบต้องปรับจูน หรือว่ามีอะไรที่ตัวเราเองควรจะปรับปรุง หรือว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าทางคนรักควรจะแบบเหมือนต้องปรับจูนกันอะไรอย่างเงี้ย เออ ต้องพูดคุยกันนะคะ เพื่อที่จะแบบทำให้ความสัมพันธ์อะมันไปต่อกันได้อะไรประมาณเนี้ย ก็ลอง ลองดูเนาะ อืม นะ น่าจะประมาณนี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของไพ่ทาโร่ที่จะมาบอกเพื่อนๆเพิ่มเติมในแต่ละเรื่องนะคะ ขออนุญาต สับไพ่แป๊บหนึ่ง จริงๆสับมาแล้วรอบนึงแหละ แต่ว่าเดี๋ยวสับอีกรอบนึง เพื่อความชัวร์ มาดูกัน อ่า เดี๋ยวเริ่มต้นจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะ โอ้ ใบแรกเป็นเดทนะคะ ใบที่สองเป็นราชินีไม้ ใบที่สามเป็นหกถ้วย ใบที่สี่เป็นเดวิล อู้ เออ เอางี้ ถ้าใครที่ก่อนหน้านี้ค่ะในเรื่องงานอะเราเคยทำอะไรผิดพลาดมา หรือว่าเคยทำอะไรที่ ที่มันแบบไม่เข้านอกออกในดูมีลับลมคมใน คือเอาง่ายๆไม่ตรงไปตรงมาอะให้ระมัดระวังไว้ว่าสิ่งที่เราเคยทำเอาไว้อะค่ะ มันจะกลับมาส่งผลกับชีวิตเพื่อนๆในช่วงนี้ เออ นะ ซึ่ง เอ่อ ด้วยความที่แบบพื้นชะตาเนาะมันมี Temperance กับ Judgment ขึ้นอย่างที่บอกไปว่า อะไรก็ตามที่เราทำใน ในช่วงเดือนนี้อะค่ะ มัน มันจะส่งผลเร็ว และนั่นก็หมายถึงสิ่งที่ผ่านมาด้วยอะ เออ ในอดีตว่าเราเคยทำอะไรไว้อะไรประมาณนี้ มันก็จะกลับมาส่งผลให้เพื่อนๆ นั่นแน่นอนว่าถ้าทำไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะมาบังเกิดผลในช่วงนี้ แต่ถ้าที่ผ่านมาเฮ้ยเราทำเต็มที่เราทำดีมาตลอด เราก็มีความรู้สึกว่าไพ่กำลังจะบอกว่าความดีนั้นนะคะ มันก็จะมาส่งผลให้กับเพื่อนๆในช่วงนี้ด้วย เออ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรใดๆเข้ามา แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ มันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ หรือคนเข้ามาแบบเหมือนช่วยแก้ต่าง หรือมาแบบ support เราทำให้แบบคนอื่นได้เห็นนะว่า เอ้ย จริงๆแล้วอะ สิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราทำมาตลอดมันคือสิ่งที่ดีนะ อืม บางคนอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของงานที่มันอาจจะไป จะบอกว่าไงเดีย มีพันธะ มีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ เราเผลอไปตกลงไว้แล้ว แล้วมัน มันเหมือนเป็นข้อผูกมัดอะ ทำให้เราต้องทำสิ่งสิ่งนั้นอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมองว่าอาจจะเป็น เอ่อ เอกสารสัญญาที่เราเคยทำไว้เมื่อนานมาแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะ อืม ก็ลองดูแล้วกันเนาะ เออ อย่างบางที่บางคนเนี้ยตามแบบเงื่อนไขของบริษัทอย่างสมมตินะ สมมติว่าบางคนอยากจะแบบลาออกจากงานแล้วอะไรเงี้ย แล้วแบบฉันอยากจะไปวันนี้พรุ่งนี้เลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่สามารถทำได้เพราะว่าตอนที่เราสมัครงานเข้ามาค่ะ ตัวสัญญามันมีกำหนดไว้ชัดเจนว่าเราจะต้องแบบเหมือนแจ้งล่วงหน้า <coughs> ขออภัยค่ะ อย่างน้อยหนึ่งเดือนหรือสองเดือนอะไรประมาณนี้ก็ต้องทำให้ เอ่อ ตรงตามกับที่เราเคยลง ลายเซ็นเอาไว้นั่นเอง เออ อาจจะต้องเช็คดีๆนะคะ ก็เดือนนี้จริงๆให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาละกันเนาะ เออ จะไปทำอะไร จะไปเซ็นอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ดูดีๆ อ่านให้ละเอียดนะคะ อืม จริงๆเดือนนี้ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับแบบทางไกลต่างประเทศอะค่อนข้างโดดเด่นนะ เออ งานจะค่อนข้างดี ค่อนข้างเยอะ ยิ่งถ้าแบบว่ามีการต้องแบบไปดีลงานกับลูกค้าที่เป็นต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าเยอะมาก เออ ช่วงเนี้ยลูกค้าจะแบบกลับเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองดูค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ไปดูกันว่าการเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง เออ เมื่อกี้ไพ่ที่ขึ้นอ่ะ อาจจะหมายถึงบางคนได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ ที่มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับในเรื่องงานด้วยก็ได้นะ เออ การเงินนะคะ การเงิน เป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกเป็น Justice ใบที่สองเป็น The World ใบที่สามเป็นหนึ่งไม้ และ แปดถ้วย อ่ะ ถ้าใครที่เคยมีปัญหาเรื่องหนี้สินมา เรามีความรู้สึกว่าเพื่อนๆจะมีโอกาสที่จะ ปิดจบมันได้อะ เออ มีความรู้สึกว่าแบบนั้นอะ ไม่ว่าจะเป็นปิดจบได้ด้วยการแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนจ่ายเงินก้อนก็ดี หรือว่าอาจจะปิดจบเนี่ยหมายถึงการที่แบบได้ ได้เซ็นสัญญาตัวใหม่เพื่อที่จะทำให้ เอ่อ เราสามารถเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ ได้ดียิ่งขึ้นอะ เออ อย่างบางคนอาจจะไปเข้าพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ คลินิกแก้หนี้ใช่ไหม เออ หรืออย่างพวกแบบ เขาใช้คำว่าอะไรนะ เอ่อ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นึกไม่ออก <laughs> อยู่ดีก็นึกไม่ออก คือเหมือนไป ไป ไปขอส่วนลดเขาอะไรประมาณเนี้ย เออ ประมาณนั้นน่ะ เขาก็น่าจะแบบมีการดีลการเจรจากันได้ แล้วมันก็น่าจะโอเคนั่นเอง มีความรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นนะคะ นะ เอ่อ เดือนนี้บางคนอาจจะมีการแบบไปซื้อ มีการแบบใช้เงินเนาะ ไปซื้อที่ดินที่ใหม่ที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ อสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆ หรือว่า รถยนต์ รถอะไรพวกเนี้ยใหม่ๆ ก็ได้เช่นกัน เอ่อ อืม มีความรู้สึกว่าถ้าซื้อที่ดินหรือ เอางี้เอาที่ดินก่อนที่ดินเนี่ยมันน่าจะเป็นที่ที่ไกลจากจากที่เดิมที่เพื่อนๆอาศัยอยู่อ่ะถ้ามีเกณฑ์ต้องซื้อหรือต้องขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ก็อาจจะต้องขายเป็นแบบคนไกล เป็นเขาเรียกว่าอะไรเดียวคนที่จะมาซื้อน่าจะเป็นคนที่แบบอยู่ไกลจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาจะมาซื้อเนาะอ่ะถ้าเป็นในเรื่องของพวกรถ เอ่อที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยคือมันน่าจะเป็นที่ที่แบบว่าไกลจากที่เดิมที่ที่เราเคยอยู่หรือถ้าเป็นอย่างยานพาหนะอะไรพวกนี้ค่ะมันเหมือนกับเป็นเป็นเอ่อ คล้ายๆกับว่าถ้าซื้อรถคันนี้เรามีความรู้สึกว่าฉันแพลนไว้แล้วว่าฉันจะใช้คันนี้ไปประมาณแบบแปดปีสิบปีข้างหน้าเลยอะคือขอแบบดีๆรถทนๆอยู่กันยาวๆไปเลยอะไรประมาณเนี้ยเออมีความรู้สึกว่าเป็นอะไรประมาณนั้นบางคนอ่ะบางคนมีเกณฑ์ได้เงินจากการแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ การได้แพ็กเกจจากบริษัทเออ <coughs> ขออภัยค่ะการได้แพ็กเกจจากบริษัทอย่างเช่นบริษัทมีโปรแกรมแบบว่าให้สมัครใจในการแบบ ลาออกอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนก็อาจจะได้เงินชดเชยจากตรงนั้นหรือบางคนอาจจะแบบว่าไม่ได้สมัครใจแต่ว่าเขาเลือกแล้วว่าต้องเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากส่วนนั้นได้เหมือนกันหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์จาก ได้เงินจากการที่ เรา เขาเรียกว่าอะไรดีอะต้องออกจากบางพันธสัญญาเออมันเหมือนเป็นเงินชดเชยอะค่ะ ซึ่งถ้าพอเราได้เงินก้อนนี้ปุ๊บสัญญานั้นก็คือจะตัดจบเลยเราก็จะออกจากสถานการณ์นั้นออกมาเลยอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเออลองดูนะคะนะ ถ้าใครทำค้าขายนะเดือนนี้ ก็ให้ดูเอกสารสัญญาดีๆโดยเฉพาะคนที่ต้องดีลงานกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะอย่างที่บอกไปอ่ะเออมัน ไม่รู้สิมันมีความรู้สึกว่ามันมีเกณฑ์ที่แบบว่าบางอย่างมัน มันดูไม่ไม่ตรงไปตรงมาเออนะต้องดูดีๆนิดนึงสำหรับคนที่ค้าขายนะคะ อืม อ่ะไปดูกันต่อในส่วนของสุขภาพกันบ้างนะ สุขภาพของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนจะเป็นอย่างไรใบแรกเป็นห้า ห้าดาบนะคะ ใบที่สองเป็น Magician ใบที่สามเป็นสองถ้วยและใบสุดท้ายโอ้เป็นเก้าดาบเหรอ ต้องดูแลสุขภาพนิดหนึ่งเรามีความรู้สึกว่ามันมีโรคภัยบางอย่างที่แอบแฝงอยู่ในตัวเพื่อนๆอ่ะมันมีอาการแล้วแหละแต่ว่าบางคนนะอาจจะยังแบบ ไปตรวจแล้วแต่ยังหาสาเหตุที่แน่ชัดไม่เจออะไรเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกแบบเครียดเป็นกังวลอะไรเงี้ยบางคนคือก็ก็ทานยาตามที่หมอจ่ายไปแต่ว่ามันดู อารมณ์มันเหมือนแบบคนที่ที่ป่วยแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแบบแน่ชัดอ่ะเออหรือยังบางคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่าด้วยความที่พอรู้แล้วก็ยิ่งเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะ อืม ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จริงๆอะถ้าจากสี่ใบตรงนี้นะ คือมันมีอาการแหละ แต่ว่ามัน มันยังไม่ได้มีอะไรที่ดูน่ากลัวหรือว่าร้ายแรง ซึ่งจากตรงพื้นชะตาตรงนี้ค่ะ โอเคว่ามันมี judgment ขึ้นตรงนี้มันอาจจะหมายถึงการแบบต้องไป เข้าโรงพยาบาลได้ ไม่ว่าจะเป็นการ check up การตรวจรักษาหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการแบบไปนอน admit อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไพ่มันไม่ได้ขึ้นมาแบบ ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าเราดูแลตัวเองหรือทานยาตามหมอสั่งอะไรอย่างเงี้ย คือ คือพยายามทำตัวเองให้แข็งแรงอ่ะ เออ แล้วดูแลตัวเองให้ดีอ่ะ ทุกอย่างมันจะโอเค แล้วก็พยายามอย่าไปเครียด อย่าไปคิดมาก เออ เวลาแบบเข้าใจนะบางคนอ่ะ ไม่อยากไปตรวจเพราะไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นอะไร พอรู้แล้วมันจะเครียดจะจิตตกแล้วจะรู้สึกแบบ เขาเรียกอะไร drop ไปเลย มันเหมือนแบบถ้าพอใจเราไม่ดีกายเราก็ยิ่งแย่ลงไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ให้เรามาระวังในเรื่องของความเครียด เออ ความคิดกังวลคิดมากคิดไปก่อนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภของเพื่อนในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ใบแรกเป็นเก้าดาบ โอ้โห สามดาบ เด็กถือเหรียญและ อัศวินถ้วย อืม ก็ เอาตรงไม่ไม่เด่นในเรื่องของการแบบเสี่ยงโชคนะเดือนเนี้ย ได้ไม่คุ้มเสีย เออ เอาง่ายๆ หรือบางคนอาจจะแบบเสียไปเลยไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่ได้อะ เออ น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า ถ้าจะได้จริงๆเรามองว่ามันน่าจะเป็น เป็นทุกขลาภอะ เออ หรือว่า มันถ้าอย่างเงินเนี่ย อย่างที่บอกไปบางคนอาจจะได้เงินมาก้อนนึง แต่ว่ามันก็แลกมากับการแบบต้องออกจากงาน หรือว่าต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปอะ ซึ่งถามว่าถ้าจากหน้าไพ่มันดูก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นแล้วถ้าใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคก็ ไม่แนะนำละกันนะคะ เออ แต่ถ้าแบบไม่ได้อ่ะ ฉันเสี่ยงทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาแค่แบบพอขำๆกรุบกริบหนึ่งใบสองใบพออย่าไปเล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะ โอเค ไปดูกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ก็จะเปิดเป็นภาพรวมนะ อู้เนี่ย ใบแรก Temperance และ Temperance แสดงว่า Temperance เนี่ย น่าจะมาในเรื่องของความรักนะคะ นะ ใบที่สองเป็น The World ใบที่สามเป็น Death อืม โอเค ใบที่สี่เป็นราชินีถ้วย โอเค อะ ขอย้อนกลับไปในเรื่องของสุขภาพนิดนึงแล้วกัน บางคนอาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไข้ใจอะ เออ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ป่วยทาง ทาง เขาเรียกนะ ป่วยทางใจแบบ คนอกหักอะ เออ ประมาณนั้น เพราะว่าบางคนอาจจะหมายถึงการที่แบบว่าต้องเลิกลา หย่าร้างจากคนรัก เราก็เลยทำให้สุขภาพใจ สุขภาพจิตเราอะมันแย่อะไรประมาณเนี้ย นะ เพราะว่าด้วยความที่พอไพ่ความรัก ขึ้นมาแบบนี้อะค่ะ คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วอะ มัน เอาตรงนะมันมีความรู้สึกว่า หลายๆคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการแบบ แยกย้ายกันอะเออ รู้สึกว่าการที่ถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันมันเป็นทุกข์มากกว่าสุขอะไรเงี้ย ฉันขอกลับมารักตัวเองดีกว่า เออ มันมันเป็น feeling นั้น แต่มันก็จะมีบางคู่นะเอาจริงมันก็มีบางคู่เพราะว่า เอ่อ ตามพื้นชะตาที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ ก็ยังรู้สึกว่าบางคู่เนี่ยมันก็หมายถึงการที่แบบโอเค ปรับ มาปรับปรุงปรับจูนกันแล้วก็ขอก็คือแบบว่าขอให้เรื่องราวในอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นปัญหาต่างๆให้มันจบแบบจบเลยอ่ะคือคุยกันครั้งเดียวแล้วให้เรื่องนี้มันจบไปแล้วเราจะไม่คุยกันเรื่องนี้อีกนะอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาดีกลับมารักกันก็เป็นไปได้เหมือนกันมันก็อาจจะมองได้ในหลายๆแง่หลายๆกรณีแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะราชินีถ้วยตรงนี้ที่เกิดขึ้นเรามองว่าเพื่อนๆจะกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นเออไม่ว่าจะเป็นในเวไหนก็ตามคือรู้สึกว่ามันจะแฮปปี้กับเพื่อนๆนั่นเองนะคะนะอืมเอาใจช่วยของกับทุกคนเลยนะ ในส่วนของคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนคล้ายๆกันนะเรามองว่ามันจะได้ได้ได้ความชัดเจนแล้วแหละซึ่งความชัดเจนเนี้ยมันมันจะมาจากความที่แบบเพื่อนๆรู้สึกแบบเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็รักตัวเองมากยิ่งขึ้นอ่ะเออไม่ว่าจะเป็นในเวไหนก็ตามไอ้คำตอบที่ได้มาค่ะมันก็คือจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกแฮปปี้และกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ เออแต่ว่าถ้าเป็นคนโสดอ่ะมีความรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนต่างชาติต่างภาษาสูงมากนะคะหรือคนที่มีความแตกต่างจากเพื่อนๆเยอะมาก นะไม่ว่าจะเป็นอายุสัญชาติเชื้อชาติภาษา อ่าการศึกษาอะไรก็ตามแต่ที่มันต่างกันเยอะๆอ่ะเออมีโอกาสสูงมากที่จะได้เจอแล้วก็อาจจะได้เจอจากการที่แบบเดินทางไกลอ่าไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะหรือว่าเจอทางออนไลน์ก็ได้นะอย่างมี The World ขึ้นก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของออนไลน์ Death เนี่ยก็หมายถึงออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะก็ถ้าตามหน้าไพ่นะเอาจริงๆคือไพ่เขาก็บอกว่าให้เราอะค่ะแบบ ก็ดูดูไปอะเออมันเป็นราชินีถ้วยอะก็ก็เอาเอาเท่าที่เราแบบแฮปปี้อะเออถ้ามองว่าเขายัง เป็นได้แค่เพื่อนก็ให้เขาเป็นแค่เพื่อนหรือว่าถ้ามองว่าละมองแล้วว่ามันจะสามารถจะพัฒนาไปเป็นคนรักได้ในอนาคตก็ค่อยๆพัฒนาค่อยๆแบบพัฒเขาเรียกอะไรนะปลูกต้นรักอะไรอย่างเงี้ยไปนั่นเองนะแต่ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะราชินีถ้วยที่ขึ้นมาก็ยังรู้สึกว่า อะไรก็ตามแต่ที่จะเกิดขึ้นขอให้เพื่อนๆรักตัวเองให้มากเข้าไว้เออนะแบบเห็นคุณค่าในตัวเองเคารพตัวเองรักตัวเองและซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมันก็จะดีกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะอืม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของ คำแนะนำกันบ้างนะคะ มาดูกัน คำแนะนำเราจะใช้เป็นสำรับนี้นะคะ เป็น My First Magic Oracle นะคะ นานๆจะหยิบน้องมาใช้ทีนะ ก็ เดือนนี้รู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่ควรจะหยิบน้องมาใช้ครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆบ้างนะคะ ได้เป็นใบนี้นะคะเขาบอกว่า do something for the earth นะคะ ก็เดือนนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงการทำอะไรบางอย่างเพื่อ เอ่อ เป็นการรักโลกเนาะ เออ รักโลก อ่ะ ต้องออกเสียงให้ฉัน รักโลกนั่นเองนะคะ มันอาจจะหมายถึงการที่แบบว่าเรา เราทำทุกอย่างให้มันแบบ friendly กับธรรมชาติอ่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม การไม่ ไม่เพิ่มมลพิษ ในอากาศ ไม่เพิ่มมลพิษให้กับผู้อื่น เออ หรืออาการปลูกต้นไม้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจเพื่อนๆอ่ะ มัน มันรู้สึกดีขึ้นสดชื่นขึ้นก็ได้ เออ บางที temperance ตรงนี้ค่ะ การปรับเปลี่ยนหรือ renovate อะไรใดๆก็ตามอ่ะ มันอาจจะหมายถึงการที่แบบ เออ ลองเอาต้นไม้ ดอกไม้ หรืออะไรที่มันเป็นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาเสริมเติมในสถานที่ที่เพื่อนๆอยู่อาศัยหรือว่าทำงานดีไหมอะไรเงี้ย เพื่อที่จะทำให้เราอ่ะ แบบพอมองไปเห็นแล้วก็รู้สึก รีแลกซ์ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อืม ก็มีประมาณนี้นะคะ โอเค จบแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายนของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของก๊อฟสามารถกดปุ่ม เอ่อ ไลค์นะคะ ปุ่มแชร์หรือ เอ่อ Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนการทำช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือปุ่มขอบคุณ หรือช่วยดูโฆษณาจนจบก็จะเป็นการ support การทำช่องได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ค่าโฆษณามันจะได้น้อยมากๆ แบบกว่าจะขึ้นมาทีละ ห้าสิบสตางค์ เอาจริงๆมัน มัน มันได้น้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะแหละ เออ แต่ก็ถ้าเพื่อนๆจะกรุณาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยินดีมากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ